สวัสดีครับ
เอาดิ
วันนี้ต้มจับฉ่าย
มาเชฟเอ๋
ได้ผักมาถุงนึง สี่สิบบาท
โคตรเยอะอะ
แล้วก็
เอ๊ะ
ไก่ สองโลกว่า
หั่นเยอะเออนั่นแหละแค่นั้นพอหั่นออกแค่นั้นแหละ
โครงไก่ ก็ประมาณ
หั่นอะไรเนี่ยนะ
ห้าห้าสิบกว่าบาท
เออประมาณนั้นแหละ
วันนี้ต้มจับฉ่าย
อืม
ฝีมือพี่เก๋ ซื้อวัตถุซื้อวัตถุดิบมาให้แก นี่คนหั่นผัก กีกี้
อะไรนะ
กี้มาใช่
ฮะเดี๋ยวเขาจัดการเองแหละเรา
แล้วก็มี
หัวเช็ดเท้า
หัวไชเท้าสามหัว
สามสิบบาท
หัวละสิบบาท หัวเบลเลอร์ เอาแล้วอันนี้ก็เริ่มหั่นละ
ตรงไหนตรง ตรงนู้นเหรอตรงภาพเหรอ
กวางตุ้ง
ฝั่งนู้นน่ะสหภาพไปแล้ว
ภาพที่พี่เคยที่เราไปนะแต่มาลงทะเบียน
มีหัวไชเท้า
ที่เราลงทะเบียนที่ไม่เคยไปลง
ใช้ก่อเตาถ่านแล้ว
หมู่บ้านในฝันนู้นนะ
บอกสหภาพสหภาพ
ฝั่งนู้น ผักปลอดสารพิษแน่นอนมีหนอน
เดี๋ยวดู
นี่กินกันทั้งหมู่บ้านตอนนี้
ไหนดูไก่ยัง
พอแล้วมั้ง
ไก่สองโลครึ่งอะมั้ง
ไก่หน้าห้าตัวโครงไก่
เอาอีกสักกำหนึ่ง
กำหนูนะ
พี่ไปดูสาธิตการปอกแตงโมเหรอ
ตอนนี้ไก่ก็สับเรียบร้อย
เออ
บายเชฟธง
อ่าหัวไชเท้าก็สับเรียบร้อย
ผักก็หั่นเรียบร้อย
ผักก็หั่นเรียบร้อย
ล้างแล้ว
กำลังล้าง
นี่วิธีปอกแตงโม
อันนี้
วิธีปอกแบบปอกแตงโม
เสริมเสริมอาหารเสริม
น้องอุ้ย เอาแตงโมมาเสริมทับ
วิธีปอก
วิธีปอกแตงโมต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า
นำเสนอจากอุ้ย
บายอุ้ย
ทั้งคู่เลยอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้แบบใหม่หรือแบบเก่าเนาะ
เขาทำกันมาแม่ค้าก็ทำอย่างนี้แหละ
แบบใหม่ใช่ไหม เออนั่นแหละเขาเรียกแบบใหม่ใช่ปะ ไม่รู้ว่าพี่เคยปอกคือผ่าครึ่งเลย <laughs> เอามาดูผ่าแตงโมต่อ
พี่มันครั้งแรก
<laughs> ดูที่ก็จะผ่าไงผ่าแบบใหม่
ไม่พอมีอีกนะผัก
พี่เหมาสวนมาเลยเหรอ
เอายกถุงอ่ะ
ยกถุงมาเลย
เมื่อเช้าเหรอ
เออ
มือล้างแล้วนะคะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยน้อยไปเนาะ ไปเช็ดเท้าอ่ะ
มาดูการผ่า แตงโมใหม่ นี่
โอ้โห แตงโมไร้เม็ด
น่ากิน
แตงโมไร้เม็ดแตงโมไร้เม็ด
แดง เม็ดไม่ค่อยมีด้วย
อ๋อ เอาอย่าสั่นดิ ไอ้นิ้วนิ้วไม่เอานะ
อืม
เลือดกับแตงโมอ่ะเหมือนกันเลย
แบบนี้
นี่นี่นี่
สุดยอดไปดูดูการหั่น เอาไปมีด เสียบลงไปครับ เอา ทางนี้ ล้างไก่อยู่ โอ้เรียบร้อย หนูล้างกี่น้ำสองน้ำเหรอ
ล้างจนเลือด
เอาเลือดมันไว้ด้วยดิ ได้อร่อย เลือดไก่นะนะ
พี่ไปซื้อเลือดมาต่างหาก
เอา
จะเลือดหนูไหมยังผ่าแตงโมอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าเอาเลือดมาด้วยหนูก็เลยบอก
นี่แม่ครัวใหม่เอ้ยไม่ใช่แม่ครัวเก่า
เขาไม่ได้ใส่เลือดเลย
พี่เก๋แม่ครัว
ที่ชิมแตงโมที่ชิมแตงโมว่าเห็นเนื้อแดงๆว่าจะหวานหรือไม่หวานต้องชิมก่อน
อืม เป็นไง
ลำกะ
ลำกระบอก <laughs> ลำขนาดบอก
อ้าวหม้อไม่ได้ล้างเลย เนี่ยแกเอาใบนี้มา
ก็บอกแล้ว มีแค่นั้น
เรียบร้อยแตงโม
หวานเหรอ
แม่ครัวใหญ่พี่เก๋
เริ่มเริ่มเริ่มลงมือปรุง
ลูกละห้าสิบบาท
เริ่มปรุงแล้ว
Okay.
เขาใส่อะไรเขาไม่ยอมบอก
นี่พี่เก๋ปรุงไก่ก่อน
นี่
พูดยังไงพี่เก๋
ขูดขนมันออก
ลากมันเนี่ยนะ ทำไม่ดู ล้างเลย
อันนี้พี่ชัยบอกสูตรเด็ดต้องเอาเก็บรากไว้ด้วย
สูตรเด็ดอยู่ที่นี่
มันจะนัวใช่ไหมไอ้แบบเนี้ย
อ๋อ
มันจะเค็ม
เหมือนเหมือนรากผักชีนะ
มันจะเค็มวะ
อ๋อ
แต่นี้รากรากตังโอ
ไม่ใช่หรอก
ต่างโอ
เสียดายมันแพง
เอาตรงๆมันแพง
นี่ต้องล้างก่อนให้สะอาดแล้วก็ต้มไปด้วยกันมันจะนัว ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยเนี่ย
ใช่
วันนี้แกไม่กินหรอกใช่เชื่อ
กินดิหิวข้าว
นี่มีอะไรกระเทียมใช่ปะ
กระเทียม
กระเทียมใส่
ฮะ เจ๊กินปะไม่น้อย
อะไรเนี่ย
น้ากินได้เลยนะน้าแต่ตรงกินไม่ได้
ปรุงรสดี
อันนี้แหละขนอ ไม่ซื้อห่อใหญ่ให้
อืม
เดี๋ยวต้องโทรหา
ไอ้หวานมึงนั่งดิ
อันต่อไปผัดเครื่อง ใช่ไหมพี่
ผัดผัก
ผัดผักก่อน ให้หอม
เหมาะมาก เล็กๆเราไม่ เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนอะ พี่ไม่กินนะต้มจับฉ่าย แล้วชัยก็ชอบกินแล้วพี่ว่ามันเหม็น พี่ว่า พี่ว่ามันเหม็น ตั้งแต่เขาทำ
ผักลง เติมซีอิ๊ว
ก็
นี่อะไรซอส
อันนี้ไม่ผิดแล้วทำไมไม่ เปลี่ยนขวด
ฮะ
เติมอูมามิเข้าไป พี่อย่าไปใส่เยอะนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ชัยไม่มีผมอีก
เฮ้ยแต่ว่าตอนมันฉีกมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหน
นั่นพี่อะไรพี่
ฮะ
คนอเหรอ
ขนม ขนมพี่
นี่ก็คน
คือ ผัดผักกินได้เลยอ่ะ
ตักมากินก่อน
เออเดี๋ยวผัด
ตัดด้วยน้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง
แล้วก็ใส่ ใส่ไว้ในหม้อนี้
Okay.
ทะเลนู้นเลิกกี่โมงนะ
ทุ่มครึ่ง
ฮะ
ทุ่มครึ่ง
นี่เดี๋ยวจะทุ่มแล้วอ่ะ
ใช่
นี่อีกเมนูหนึ่ง ต้มตำอุ้ย อุ้ยหันมา โอเค
ตำพี่เอ๋น่ะตำมะละกออยู่น่ะเอ๋จะตำให้กินวันนี้ เฮ้ยไม่กล้าปากกันช่องเลยเนี่ย
นี่ หัวไชเท้าลง รอบหลังเหรอ
มันเป็นทาวน์เฮาส์
หรือยังไง
มันน้อยก็เลยเอาลง
อ๋อ สมกันไปเลย ขาวน่ากินใช่ไหม
ต้มจับชาย
ต้มจับฉ่าย
สามสิบห้าสตางค์
หลังจากผัดเสร็จแล้วก็ใส่หม้อต้มเลย
ตุนตุน
ตุนไว้
ตุนเลย
อาสารมาเจ้าบาทอะทำไมถึงไม่เอาตังค์
ตุนเรื่อยๆจนสุกอะเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนใกล้จะสุกแล้วกัน
แล้วเราก็จะมาดู
เอาละ
เอาเลยนะ
ตอนนี้
เราจะมาดู
แม่ครัวบอกว่าได้ที่แล้ว
อ่าได้ที่แล้ว
โอ้โหเป็นไง
ชิมก่อนลำไหม
ผักสุกแล้วเนี่ยแต่มันยัง ไอ มันยังไม่เปื่อยดี
ยังไม่เปื่อย
พรุ่งพรุ่งนี้น่าจะดี น่าจะเปื่อยดีแล้วล่ะ
ผักมันยังไม่ออกยังไม่หวาน
กินก็กินได้เลยใช่ป่ะแบบนี้
กินได้แล้ว
นั่น แม่ครัวชิม รสชาติละ
ยังไม่หวานยังไม่หวานน้ำต้มกัน
จะให้ผักหวานต้องใส่ผักหวาน
ต้องเคี่ยวเนาะ พรุ่งนี้อีกวันนี่น่าจะแจ่มเลย
พรุ่งนี้อีกวันนึงยายกินหมดแน่เลยคนเดียว
<laughs>
อ่าจริงน้ำมันเหลือพี่เอามาต้มมาม่านะ พี่ทิ้งน้ำมันอ่ะ
เอาละครับน่ากินก็น่าจะกินได้แล้ว แต่ถ้าจับฉ่ายจริงๆมันต้อง แบบว่า ค้างคืนนะพี่เนาะข้ามคืนเขาเรียกว่าข้ามคืนมันจะอร่อย
ถูก ข้ามคืนถึงจะอร่อย
ถ้าจะให้หวานเร็วก็ใส่ผักหวานด้วย
เออถ้าจะให้มันหวานใส่หวาน
อืม
แอะแฮ
<laughs> โอเค เรียบร้อย หอมฉุย
พร้อมกิน
พร้อมกิน
ยายขอจานไป
วันนี้ ขอจบคลิป
พี่
กันแค่นี้นะครับ
ใบหนึ่ง
เราเรา
อะไร
มีส้มตำ
เหลือถุงนึงไง
ข้าว
โอ้มาเดี๋ยวย่างเองเดี๋ยวย่างเองมานั่งนี่เลย
แล้วก็ผัดผัก
เอ็มเอ็มมันนั่งเอ็มนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ลอง